ณ กรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตผู้ครองแคว้น ยกทัพไปตีแคว้นโกศล พระเจ้าทีคีติผู้ครองแคว้นโกศลทรงประมาณกำลัง เห็นว่าจะต่อสู้ไม่ได้ จึงได้พาพระมเหสีหนีออกจากเมือง มาอาศัยอยู่บ้านของนายช่างหม้อชานเมืองพาราณสี ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตก็ได้ครอบครองแคว้นโกศลเป็นที่สำเร็จ ต่อมาพระมเหสีของพระเจ้าทีคีติทรงพระครรภ์และประสูติพระโอรสนามทีฆาวุ เมื่อทีฆาวุกุมารเติบโตขึ้น พระเจ้าทีคีติก็ได้ส่งพระกุมารออกไปศึกษาศิลปศาสตร์นอกพระนคร ต่อมาในช่างกัลบกของพระเจ้าทีคีติได้ทรงเห็นพระเจ้าทีคีติอยู่ที่ชานพระนคร จึงได้ทรงไปกราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทราบ พระเจ้าพรหมทัตจึงส่งทหารไปจับกุมพระเจ้าทีคีติและพระมเหสี ให้ทหารพันธนาการทั้งสองพระองค์ไว้ แล้วตระเวนไปตามถนนต่างๆทั่วพระนคร ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ทีฆาวุกุมารก็ได้รำลึกถึงพระราชมารดาและบิดา จึงเดินทางเข้ามาในพระนคร ทีฆาวุกุมารก็ได้เห็นทั้งสองพระองค์ถูกพันธนาการไว้ จึงได้เดินตรงเข้าไปหา ฝ่ายพระเจ้าทีคีติได้ทอดพระเนตรเห็นพระราชโอรสกำลังเดินมาแต่ไกล จึงได้ตรัสว่า
พ่อทีฆาวุเจ้าอย่าเห็นยาว อย่าเห็นสั้น พ่อทีฆาวุ เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย แต่ย่อมระงับด้วยความไม่ผูกเวร
พระองค์ตรัสซ้ำๆอยู่อย่างนั้นถึง3 ครั้ง ก่อนที่จะโดนทหารนำพระองค์และพระมเหสีออกนอกพระนครไปสังหาร ทีฆาวุกุมารได้นำสุราไปเลี้ยงเหล่าทหารจนฟุบหลับหมด จากนั้นก็นำพระศพของพระราชมารดาและพระบิดาออกมาเพื่อถวายพระเพลิง ทีฆาวุกุมารรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก กันแสงค่ำควร จนเพียงพอแล้วก็เข้าสู่กรุงพาราณสีไปสู่โรงช้างหลวงฝากพระองค์เป็นศิษย์ของนายหัตถาจารย์ ทุกวันในเวลาใกล้รุ่ง ทีฆาวุมักตื่นบรรทมขึ้น แล้วก็จะทรงขับร้องด้วยเสียงอันไพเราะและดีดพิณ พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงสดับเสียงรับสั่งถาม ตรัสให้หาทีฆาวุกุมาร เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นทีฆาวุกุมารก็โปรดให้เป็นมหาดเล็กในพระองค์ และเวลาแก้แค้นก็มาถึง วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จทรงรถออกไปทรงล่าเนื้อ ทีฆาวุกุมารเป็นนายสารถีรถพระที่นั่ง ได้นำรถพระที่นั่งแยกทางออกไปจากพวกทหารรักษาพระองค์ ครั้นไปไกลมามากแล้ว พระเจ้าพรหมทัตทรงเหน็ดเหนื่อย จึงบอกทีฆาวุกุมารให้หยุดรถ และพระองค์ก็ทรงบรรทมหลับอยู่บนตักของทีฆาวุกุมาร ฝ่ายทีฆาวุกุมารก็ได้ทรงคิดถึงเวรขึ้นว่า พระเจ้าพรหมทัตผู้นี้ได้ก่อความเดือดร้อนไว้เป็นอันมาก จนถึงปลงพระชนพระราชมารดาบิดาของตน บัดนี้ถึงเวลาจะสิ้นเวรกันเสียที ทีฆาวุกุมารจึงได้ชักพระขรรค์ออกมาจากฝัก ในขณะนั้นพระดำรัสของพระราชบิดาก็ผุดขึ้นในใจของทีฆาวุกุมาร เตือนให้คิดว่าไม่ควรละเมิดคำของพระราชบิดา จึงได้สอดพระขรรค์เข้าฝัก ความคิดแห่งเวรก็ผุดขึ้นมาเป็นครั้งที่สอง ทีฆาวุกุมารชักพระขรรค์ออกมาอีก และเมื่อนึกถึงพระดำรัสของพระราชบิดาก็เก็บพระขรรค์เข้าฝัก เป็นแบบนี้อยู่ถึง3ครั้ง3ครา ในขณะนั้นเองพระเจ้าพรหมทัตทรงสะดุ้งเสด็จลุกขึ้นโดยฉับพลัน มีพระอาการตกพระทัยกลัว ทีฆาวุกุมารจึงกราบบังคมทูลถาม พระเจ้าพรหมทัตรับสั่งเล่าว่า ข้าฝันเห็นทีฆาวุกุมารโอรสพระเจ้าทีคีติ แทงข้าให้ล้มลงด้วยพระขรรค์ ทันใดนั้นทีฆาวุกุมารก็จับพระเศียรของพระเจ้าพรหมทัตด้วยหัตถ์ซ้าย ชักพระขรรค์ออกด้วยพระหัตถ์ขวา แล้วบอกว่า เรานี่แหละคือทีฆาวุกุมารโอรสของพระเจ้าทีคีติ พระเจ้าพรหมทัตทรงหมอบลงขอชีวิต ทีฆาวุกุมารและพระเจ้าพรหมทัตได้ตกลงกันไว้ว่า ทั้งสองพระองค์จะต่างให้ชีวิตแก่กันและกัน และจะไม่คิดทรยศต่อกัน ครั้นแล้วพระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จขึ้นประทับรถ ทีฆาวุกุมารขับรถมาบรรจบพบกองทหารแล้วเข้าสู่พระนคร เมื่อถึงพระนครพระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้ประชุมอมาตย์แล้วบอกว่าทีฆาวุกุมารคือโอรสของพระเจ้าทีคีติ แต่ใครจะทำอะไรๆทีฆาวุกุมารไม่ได้ เพราะทีฆาวุกุมารให้ชีวิตแก่เรา และเราก็ได้ให้ชีวิตทีฆาวุกุมารแล้ว พร้อมกันนั้นก็ได้ตรัสขอให้ทีฆาวุกุมารอธิบายถึงพระดำรัสของพระเจ้าทีคีติในเวลาที่จะสิ้นพระชนม์ ทีฆาวุกุมารจึงกราบทูลอธิบายว่า คำว่าอย่าเห็นยาวคืออย่าได้ทำเวรให้ยาว คำว่าอย่าเห็นสั้นคืออย่าด่วนแตกกับมิตร คำว่าเวรทั้งหลายย่อมระงับลงด้วยความไม่ผูกเวรนั้นหมายถึง บัดนี้พระองค์ได้ประทานชีวิตแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ได้ถวายชีวิตแก่พระองค์แล้ว เวรนั้นจึงเป็นอันระงับลงด้วยความไม่ผูกเวร